เพราะว่าจากพฤติกรรมเนี่ยฮะ มันทำให้บุคคลอื่นนะครับหรือกลุ่มอื่นๆเนี่ยต้องเลือกข้าง นะครับ และยิ่งไม่ถูกต้องเลยนะครับไปเอารูปพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่10ไปอยู่ในวันนั้นด้วยนะครับ ก็ เราไปดูธงฮะคือธงที่ถือฮะไม่เห็นธงชาติไทย ไม่เห็นธงชาติไทยกับ
อ๋อ มีธงชาติไทยด้วยนะครับมีธงชาติไทยด้วยแต่ไม่เป็นไรครับเพราะประเด็นสำคัญก็คือมันมีธงของกลุ่มก่อการร้ายนี่แหละและมีภาพนายพลอิหร่านเนี่ย
มี มัน ครับ
มันก็ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าแสดงว่าตกลงคือมันสนับสนุนการก่อการร้ายกันใช่ไหมครับเนี่ย
อืม
เพราะถ้าเกิดว่าแค่สนับสนุนคนปาเลสไตน์ก็มีแค่เฉพาะคนปาเลสไตน์อย่างเดียวก็พอแล้ว
ใช่ทำไมต้องมีธงก่อการร้ายของผู้ก่อการร้ายอะฮะ
ใช่ใช่กลุ่มติดอาวุธและเป็นกลุ่มติดอาวุธที่เรียกตัวเองว่าเป็นนักรบของพระเจ้าพระเจ้าของศาสนานั่นแหละพูดกันตรงๆแล้วไม่ต้องเกรงใจอะไรแล้ว
อ่า ครับ
ครับแล้วเมื่อกี้นั่นอย่างที่ผมบอกแล้วนอกจากมีธงก่อการร้ายแล้วมีภาพของนายพล
โอเคครับ
อิหร่านด้วยเนี่ย เรื่องนี้มีเรื่องน่าสนใจครับคุณประพันธ์ คือในขณะที่ทั้งโลกเนี่ยคนส่วนใหญ่ในสังคมโลกประณามการกระทำของกลุ่มฮามาสใช่ไหมครับ แต่มันมี รัฐบาลของประเทศหนึ่งเนี่ยที่ออกมาแสดง ความยินดีอย่างชัดเจนต่อการโจมตีของกลุ่มฮามาสและพยายามพูดแก้ว่าฮามาสไม่ใช่กลุ่มก่อการร้ายหรอกแต่เป็นกลุ่ม ที่ทำเพื่อปลดปล่อยประชาชนปาเลสไตน์ รัฐบาลนั้นคือรัฐบาลของ ประเทศสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านครับ และทูตอิหร่านประจำประเทศไทยได้พูดจาแก้ให้ด้วย ผมมีคลิปข่าวของสำนักข่าวนี้มาและหวังอย่างยิ่งนะครับว่าเมื่อเปิดคลิปนี้แล้วคงไม่มีใครมาบอกว่าอันนี้เป็นการทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่าง ทางระหว่างประเทศแบบเดียวกับที่สมัยหนึ่งเราเคยไปประท้วงผู้ว่าชัชชาติอปปสเคยไปประท้วงผู้ว่าชัชชาติที่แต่งกายเป็นอิสลามแล้วก็มีอดีตทูต คนหนึ่งมา แสดงความเห็นว่าไปแบบนี้มันทำให้เกิดความขัดแย้ง ในทางการเมืองระหว่างในทางระหว่างประเทศนะครับ ขอให้คุณประพันธ์เปิดคลิปวิดีโอที่ว่าทูตอิหร่านได้พูด สนับสนุนการกระทำของปาเลสไตน์ครับการกระทำของพวกฮามาสครับ
They were not terrorists. And it is an honor for, I remember that in Vietnam, some people supported the people in Vietnam against America. They were not terrorists. And it is an honor for us to support. And I believe that all the, let me say, people in the world, the countries, they should support this idea, the idea of liberalism and liberty for all people in the world, among them the Western Bank and the Strip, Gaza Strip. So it means that, yes, we are supporting them spiritually, but we do not have any involvement in the recent operation.
So this is the reason that we invite all people to support Hamas and Palestine and push pressure on Israeli government to stop the war, because when the war is going on, so just the death toll will increase and nothing happened. And we are sure that they cannot destroy Hamas, because Hamas is not just a group of military people. Hamas is the representative of 2.2 people. All of the people over there, they are supporting Hamas, and they cannot.
ครับเปิดแล้วครับ ต้องการสื่อว่าไงครับ
เห็นไหมครับ เห็นไหมท้ายสุดเนี่ยมุสลิมก็เข้าข้างมุสลิมด้วยกันเองเนาะ <laughs> แล้วก็จริงๆแล้ว ไอ้ที่มันเกิดทั้งกรณีฮามาสทั้งฮูตีเนี่ยเขาก็สงสัยรัฐบาลอิหร่านมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าแต่รัฐบาลอิหร่านเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องนะ นี่ก็แล้วแต่ก็แล้วกันครับว่าอีกหน่อยพยานหลักฐานก็จะปรากฏชัดในภายหลังเองว่าตกลงใครพูดถูกใครพูดผิด